สวัสดีครับ มื้อนี้มา ใส่โดโลไมต์ครับ เอาโดโลไมต์มาเติมให้น้องปาล์ม ก็วันนี้ก็เข้าวัน ที่ อ่ายี่สิบเดือน อายุน้องลงดินได้ยี่สิบเดือนพอดีนะครับ แปลงปาล์มน้ำมัน เป็นอ่าสายพันธุ์ ซีหราดมิลเลนเนียมซีหราดมิลเลนเนียม ได้สายพันธุ์มาจากอ่าอีสานใต้พันธุ์ปาล์มนะครับ บึงกาฬ ก็ครบยี่สิบเดือนพอดี ก็เอา โดโลไมต์มาเติมเพราะว่าตรงนี้เป็นพื้นที่นาเดิมนะครับ ที่นายกร่องปลูก ดินก็ค่อนข้างจะเป็นกรดนิดนึง แต่ก็ เติมสารอาหารธาตุอาหารให้ครบก็ โอเคอยู่ครับ เดี๋ยวพาชมแปลงต่อครับ ไป เนี่ยครับลักษณะ เอาโลโดไมต์หว่าน หญ้าโคนยังไม่ตัดเลยครับ ลักษณะหว่านแบบนี้เลยครับ หว่านหว่านรอบโคน ตรงนี้เป็น ยกร่องที่นานะครับ ยกร่องปลูก ระหว่างร่องก็ เป็นร่องน้ำครับนี่ ขุดร่องน้ำเอาน้ำในคูขึ้นมาใส่เพราะว่าเป็นพื้นนาให้สูงกว่าพื้นนา นี่ครับต้นนี้เป็นต้นที่ โดนด้วงแรดเข้าทำลายนะครับ ก็ไม่ได้ไม่ได้ ซ่อมไม่ได้ถอนทิ้ง ก็ปล่อยน้องไว้อย่างนี้เลยก็ดึงยอดที่โดนทำลายออกน้องก็จะแตกยอดใหม่ขึ้นมา ก็ถือว่าสมบูรณ์ดีครับยี่สิบเดือน ส่วน ตัวถือว่าชอบในสายพันธุ์นี้ครับ ก็กำลังออกลูก ไม่ได้แทงนกออกครับก็คือจะอัดปุ๋ยใส่เลย แปลงนี้ ครับลักษณะต้นก็ ใช้ได้ครับ ข้ามร่องน้ำ ครับยี่สิบเดือนก็ประมาณนี้ครับต้น ซีหราดมิลเลนเนียม พาชมทุกต้นเลย ต้นที่ออกลูกโตแล้วนี่ออกช่อดอก ออกช่อดอกทุกต้นแล้วนะครับ ก็มีแต่เอาปุ๋ยมาใส่นี่ ดูลักษณะต้น ที่สมบูรณ์ นี่ครับยี่สิบเดือน ก็จะออกลูกประมาณนี้ครับนี่ ลูกเขาออกประมาณนี้ ก็ไม่ได้ เติมสารอะไรพิเศษแล้วครับมีปุ๋ย ใส่ปุ๋ยตามตาราง ตามปฏิทินตามตารางตั้งตารางไว้ก็ใส่ปุ๋ยตามนั้น ก็มีบางต้นที่ มีทางทับ บ้างนะครับ ก็เป็นบางต้น ส่วนต้นไหนที่ออกลูกแล้วก็จะเอาปุ๋ย สูตรมาใส่ อย่างต้นนี้ครับนี่สมบูรณ์ดี ก็ได้เอาปุ๋ยสูตรมาใส่ นี่ครับก็จะออกลูกประมาณนี้ ลูกยังยังเล็กอยู่ครับ ช่อตัวเมีย นี่ครับก็เป็น ขุดร่องน้ำ นี่ครับในร่องน้ำ ร่องน้ำยาวไปนู่น แปลงนี้ ปลูก ต้นกล้าสองร้อยต้นนะครับเอาต้นกล้าสองร้อยต้นมาลง พื้นที่นายกร่อง ขุดยกร่องจากพื้น จากพื้นนาเดิมเอาขึ้นมา โปะไว้ข้างบน สูงประมาณหนึ่งฟุต ก็ดินก็ได้ยุบลง ก็เข้าเดือนที่ยี่สิบดินยุบลงแล้วก็พอดี ก็ถือว่าสวยงามครับ สวยงามใช้ได้ ส่วนต้นที่ สมบูรณ์เราก็ใส่ปุ๋ยอัดปุ๋ยไปเลยครับไม่ได้ไม่ได้แทงนกออกเพราะว่า เวลาค่อนข้างจำกัด ครับอย่างต้นนี้ ก็ยังไม่ได้เจอเน่าสักสักทลายนะครับไม่ได้เจอเน่าสักทลายช่วงนี้เพราะว่าหรือหรือน้องอาจจะโตไม่เต็มที่ก็ ยังไม่รู้แต่ มั่นใจว่าปุ๋ยไม่ขาดแน่นอน วันนี้ก็มาเติมโดโลไมต์ครับนี่ ใส่โดโลไมต์รอบโคน รอบทรงพุ่ม ต้นละสองกิโลกว่าๆครับ ต้นละสองกิโลกว่าๆไป ก็น่าจะเพียงพอ สำหรับปาล์มเล็ก เดี๋ยวค่อยๆเติมไปอีกครับ ก็ค่ำพอดีเดี๋ยวเข้าบ้านก่อนครับโอเคเดี๋ยวรอบหน้ามารีวิวให้ชมใหม่สวัสดีครับ พื้นที่รอบเป็นที่นานะครับ พื้นที่รอบเป็นที่นา บรรยากาศก็ แดด ใช้ได้ เพราะว่าฝั่งโน้นเป็นทิศตะวันออก ฝั่งโน้นเป็นด้านหลังทิศตะวันตกนะครับ กลางแนวขวางตะวัน อ่า เวลาแดดขึ้นทางทิศตะวันออก แสงก็จะไม่บังกันนะครับ กลางแนวนี้ ตามอาจารย์หลายๆท่านแนะนำ ก็ปลูกลักษณะ อ่า ให้ ให้ร่องขวาง ขวางทิศตะวันออกตะวันตก ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ได้รับแสงทุกด้าน นะครับผม ยังชอบเลยโคนใหญ่มาก